นะ อันนี้เป็นคุณยาย แม่เจ๊ตูนเองค่ะ อันนี้เป็นป่าหัวละพา แมงลักนะคะ อือหือกลิ่นหอมมากเลยอะแม่ อือหือเห็นไหมงามดีมากเลยค่ะ อือหือ อ้าวใครขโมยเก็บเก็บไปไหนแล้วอะ
มันสุกมันงอมกูก็ตัดทิ้งอ่ะ
อืม เรามาดูป่าพริกกันนะคะ นี่คือป่าพริกเนาะ อืมเดี๋ยวเห็นหน้าหน่อย ป่าพริกนะคะ สวยๆ นี่ป่าพริกของเราอุ้ยสะดุด นี่นะคะ ป่าพริกค่ะ อันนี้ก็ความยาวสามฟุต สามคูณสามเนาะ ส่วน ออกมาข้างนอกปึ๊บ เรามีแอปเปิลค่ะ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีต้นแพรนะคะ ส่วนนี้คือ ปลาฟักทองแฟงอ่อนของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูเนาะว่าเขามีลูกกันตรงไหนบ้าง เจ๊ก็ไม่ค่อยอยากด้นหรอกเนาะ ด้นทีไรคันทุกทีเลย ส่วนนี้ก็คือ ค้างถั่ว ลันละบีนนะคะของอ่าเป็นถั่วฝักยาวของประเทศอังกฤษนะคะ เราได้ปลูกทานเองค่ะ นี่เลย ส่วนนี้เรามาเต็นท์นี้ นี่แฟงอ่อน ที่เราได้เม็ดมาจากเมืองจีนเหมือนกันเนาะเห็นหน้าไหมอืมภูมิใจที่สุดเลยตอนนี้มีอยู่สามลูก คุณยายเก็บไปแล้วห้าหกลูก ส่วนอันนี้ก็คือผักอ่ากวางตุ้ง นะคะ ที่เราหว่านเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเดือนนี้เขาก็เริ่มงอกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือของที่คุณยายเก็บเนาะลันละบิน แล้วก็ มะระ ส่วนอันนี้ก็เป็นลันละบินค่ะ มีกระชายด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นช่ายค่ะ ส่วนนี้เป็น มะระ อีกหนึ่งบ้านนะคะ นี่เลยมะระสวยๆ ดูลูกนี้สิ ลูกนี้ใหญ่นะ อืม น่ากินน่ากิน มีมะระเนาะ นี่ เมื่อกี้บ้านนู้นมีมะระนะ แล้วเราก็จะมาบ้านนี้ เดี๋ยวก่อน วิดีโอยาวไปเดี๋ยวโพสต์ไม่ได้ เดี๋ยวถ่ายใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ